ทุกคนวันนี้ก็พบกับน้องเมญ่าเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ คำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่องน้องเมญ่า Story วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่า สวัสดี เชิญไปดูกันเลยค่ะ เหนียวเหนียว อีอีฝู อีอีฝูจะเป็นเสียงที่สามค่ะ หนี หนีแปลว่า คุณหรือเธอค่ะ เออเธอสวย เอาเจ้าเมาเอาเจ้าเมาจะเป็นเสียงที่สามค่ะ หาวแปลว่า ดี 你好แปลว่า สวัสดี อีชีกวา เยเยชู เยเยชูจะเป็นเสียงที่สี่ค่ะ 谢谢谢谢แปลว่า ขอบคุณ ปัวปัวหลัว อูอูกวยอูอูกวยจะเป็นเสียงที่สองค่ะ ปัวอูปู ปู เอเคโต ตาปายเอ๋อเออเออเออ ตาปายเอ๋อจะเป็นเสียงที่สี่นะคะ เค เคเอเค ชี่เฉียว อีอีฝู อีอีฝูจะเป็นเสียงที่สี่ค่ะ ชีอีชี 不客气แปลว่า ไม่เป็นไรกับไม่ต้องเกรงใจ ซื่อซื่อจือ ไอไอชิงไอไอชิงจะเป็นเสียงที่สี่นะคะ จือไอใจ จีกงจี เอียนเอียนจือเอียนเอียนจือจะเป็นเสียงที่สี่ค่ะ เจียนจีเอียนเจียน เจียนจะเป็นเสียงที่สี่ค่ะ 再见再见แปลว่าลาก่อนหรือพบกันใหม่ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ 你好แปลว่า สวัสดี 谢谢แปลว่า ขอบคุณ 不客气แปลว่า ไม่เป็นไร หรือไม่ต้องเกรงใจ 再见แปลว่าลาก่อน 谢谢ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเมญ่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ